จากหมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่เฝ้าระวังและมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ วันนี้บ้านสนามบินหมู่ที่หนึ่งตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาได้กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งด้วยความร่วมมือร่วมใจระหว่างพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ นายมายุโซะอาลีมามะนายกเทศมนตรีตำบลเขื่อนบางลางบอกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาพื้นที่ของบ้านสนามบินจะมีแนวร่วมกลุ่มก่อเหตุรุนแรงเข้ามาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความหวาดกลัวและหวาดระแวงแก่ชาวบ้านจนกระทั่งเมื่อมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้เข้ามาสร้างความเข้าใจและช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสถานการณ์ต่างๆจึงดีขึ้นตามลำดับ
หลังจากนั้นก็หลังจากที่ทหาร และฝ่ายปกครองได้มาพัฒนาเข้าถึงกับประชาชนอย่างเดี๋ยวนี้ก็คงจะหมดไปฮะคงจะหมดไป
เมื่อก่อนก็ อยู่ชาวบ้านอยู่ลำบากเหมือนกัน ขึ้นปีนี้ก็ ชาวบ้านก็ เริ่มตา ดี
พลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นับได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทั้งในด้านสถิติของการก่อเหตุที่ลดลงรวมทั้งด้านความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนซึ่งจะต้องต่อยอดความสำเร็จเพื่อทำให้ทุกๆหมู่บ้านในพื้นที่เป็นหมู่บ้านสันติสุขอย่างยั่งยืนซึ่งสิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่
เราต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก เราไม่ใช่ไปบังคับเขา เขาจะต้องสมัครใจแล้วก็เห็นว่าความลำบากที่ผ่านมานั้นเป็นเป็นทุกข์ของแผ่นดิน เขามีส่วนร่วมจะทำให้บ้านเมืองเราสงบสุข
วันนี้บ้านสนามบินหมู่ที่หนึ่งตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาได้รับการจัดตั้งให้เป็นหมู่บ้านกำปงอามานดาไมหรือหมู่บ้านสันติสุขอย่างยั่งยืนเนื่องจากความร่วมมือร่วมใจทุ่มเทการทำงานจากทุกฝ่ายและหากพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตนเองแล้วก็เชื่อแน่ว่าอีกไม่นานทุกหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะถูกเรียกว่ากำปงอามานดาไมหรือหมู่บ้านสันติสุขอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน